สวัสดีครับ ผมก้าวไบเทอร์โบนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก้าวมีรถยอดฮิตรถแต่งหล่อๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ford Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับก็เดี๋ยวจะมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างมีชุดแต่งอะไรกันบ้างก้าวจะพามาชมรอบคันกันนะครับก็ก่อนรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและก้าวเน้นย้ำเสมอนะครับทุกครั้งนะครับที่ก้าวทำการรีวิวนะครับการซื้อขายออนไลน์นะครับกับก้าวนะครับเงินทุกบาทไม่ว่าจะเป็นเงินจองมัดจำชุดแต่งแล้วก็เงินดาวน์ทั้งหมดก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับได้รับรถและชุดแต่งแบบนี้แน่นอนนะครับเน้นย้ำนะครับเงินทุกบาทโอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับไม่มีการโอนเข้าบัญชีเซลล์นะครับก็มาชมชุดแต่งคันนี้ก่อนเลยสำหรับคันนี้ก็เป็นรุ่น Wildtrak นะครับสีเทาคันนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งมีกันบ้างนี่มาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยตัวนี้เก้านะครับจับคันนี้มา custom ชุดแต่งแรปเตอร์นะครับสเกลงานหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกระจังหน้า FORD นะครับขนาดใหญ่มีช่องลมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ถอดแบบในตัวแรปเตอร์ในตัวล้านเก้ามาเลยมองมานี่เหมือนตัวท็อปเลยนะครับแต่สำหรับคันนี้ก็ราคาล้านต้นๆเองเพิ่มไฟ mini light ให้สามดวงด้วยนะครับสำหรับไฟตัวนี้มีสีขาวกับสีส้มลูกค้าชอบสีอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Reflector นะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับแล้วก็มีตัว C clamp นะครับตัวนี้หรือรูปตัว C ตัวนี้เวลาเราวิ่งบนถนนกลางวันหรือกลางคืนนะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยคนที่ขับสวนมาหรือขับนำหน้าเรามองผ่านกระจกหลังนะครับเห็นไฟตัวนี้เขาก็รู้แน่นอนว่า Ford เรามาแล้วนะครับสำหรับด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ก้าวแจ้งก่อนเลยนะครับในตัวชุดแต่งตัวนี้ก้าวถอดของเดิมออกนะครับเพราะว่าเราจะใส่ของชุดแต่งแรปเตอร์เข้าไปนะครับตัวนี้จะไม่เหมือนในตัวงานของสำนักวายนะครับในตัวสำนักวายจะเป็นตัวสเกิร์ตเราครับทับของตัวกันชนหน้าเดิมเข้าไปแต่ในชุดแต่งแรปเตอร์มันไม่ได้นะครับเราต้องถอดของเดิมออกอันนี้เราต้องแจ้งกับลูกค้าก่อนนะครับแล้วของเดิมเราคืนให้ทั้งหมดนะครับในชายของตัวนี้นะครับเดิมๆมาจากโรงงานจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถก้าวก็จัดให้นะครับสีดำแบบนี้เลยแล้วหรอสำหรับในรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับก็ห่วงลากจูงนะครับติดตั้งมาให้ถึงสองฝั่งเลยนะครับก็เว้นช่องนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับห่วงตัวนี้เรายึดติดกับแชสซีรถไปเลยรับน้ำหนักได้เยอะนะครับลากได้สบายๆในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับในรุ่น Wildtrak นะครับก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสีขาวสวยงามแบบนี้เลยนะครับก็ไฟตัวนี้เวลาเราขับด้วยความเร็วต่ำนะครับแล้วเราหมุนทางซ้ายหรือทางขวานะครับไฟจะติดทางด้านนั้นนะครับเพิ่มแสงสว่างทางด้านที่เราเลี้ยวนะครับก็อาจจะขับขี่มืดๆอาจจะมีข้างทางมีกิ่งไม้มีกระถางอะไรตัวนี้ช่วยเพิ่มแสงให้เรามองได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านข้างนะครับ ในตัวของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขนาดประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นชิ้นงานเดียวกับของชุดแต่ง Raptor นะครับ ก็ชุดแต่งตัว Raptor มีอะไรกันบ้าง ก็จะมีตัวกระจังหน้า มีกันชนด้านหน้า แล้วก็มีคิ้วล้อทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ สเกลงานสวยงามครับ ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเจาะตัวรถไหม รถเราเป็นรูไหมเสียหายไหมคันนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ เราใช้กาว สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ทาน้ำยาสาร แล้วก็ ยึดกับรูน็อตเดิมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเจาะกับตัวรถนะครับ เวลาวันใดวันหนึ่งเรา อยากจะใส่กลับมาใส่หน้าเดิมเราสามารถถอดออกได้เลยนะครับ ตัวรถเราไม่เจาะเป็นรูแน่นอน สำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้ยกขึ้นเลยนะครับ เปลี่ยนจากล้อแม็กอลอยจากโรงงาน สิบแปด นิ้ว เป็นล้อแม็กออฟโรดขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลายสวยงามแบบนี้เลย จับคู่มากับยางนะครับโตโยไทย สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็อาจจะมีการปัดแต่งปาดแต่งซุ้มนิดหน่อยนะครับ เวลาเราทำมุมองศาการเลี้ยวก็จะทำให้ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ ก็คันนี้ก็ถามว่าปาดไหมคันนี้ก็ จะปาดในตัวส่วนของชุดแต่งแรปเตอร์นิดนึง ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดอ่าแล้วก็ในตัวของทางด้านหลังก็จะถอดของตัวบังโคลนออกแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ได้ไปปาดตัวรถให้เสียหายเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ สำหรับที่ปัดน้ำฝนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็พับอัตโนมัตินะครับ เราสามารถพับกระจกพร้อมตอนล็อกรถได้เลย มีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้นะครับ มีไฟตรงนี้ให้ด้วย เวลาเราเปิดประตูนะครับกลับบ้านมืดๆ จะช่วยเพิ่มแสงสว่างตรงพื้นนะครับ กรณีเราลงรถมีสัตว์มีพิษ หรือมีเศษแก้วมีอะไรขวางครับ ก็ทำให้เรามองเห็นได้นะครับ ตัวนี้ กุญแจนะครับ เป็น smart key นะครับ กุญแจอยู่ในระยะหนึ่งเมตร เดี๋ยวก้าวจะเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ กุญแจอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวก้าวจะล็อกรถนะครับ พอก้าวล็อกรถเห็นไหมครับ กระจกจะพับ ถ้าอยากปลดล็อกเราแค่ล้วงมือนะครับ เห็นไหมครับ กระจกก็จะกางออกประตูก็จะปลดล็อกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะครับ ผมไปดู สำหรับด้านในนะครับ เข้ามาก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังจากโรงงานนะครับ เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะครับ ด้านหน้าถอยหลัง ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ปรับตัวที่พิงได้แล้วก็มีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แน่นอนนะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ทำงานด้วยมอเตอร์ทั้งระบบนะครับ ไม่ต้องเช็คน้ำมัน power นะครับ นี่ครับ หน้าจอกลางนะครับ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Sync โฟร์ เอ นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้ทาง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เปิด จี พี เอส ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ฟังเพลงได้เลยนะครับ แอร์นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ เห็นไหมครับ เราหมุนแค่ฝั่งนี้นะครับ สิบเจ็ด องศา ฝั่งนี้อยู่ ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ เราสามารถแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เบาพัดลมนะครับ แท่นชาร์จ wireless นะครับ หรือที่ชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้โทรศัพท์ที่รองรับนะครับ หรือโทรศัพท์รุ่นไหนที่ไม่มีการรองรับก็จะมี Type A แล้วก็ ยู เอส บี ให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีนี่ครับที่เปลี่ยนโหมดการขับขี่ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ โหมดประหยัด โหมด ปกตินะครับ ก็จะมีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะครับ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับกระจกมองหลังคันนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกอัด เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ กรณีที่เราติดกล้องนะครับ ตรงนี้เราเดินสายใกล้ๆได้เลยนะครับ เราไม่ต้องเก็บสายไกลๆนะครับ อ่า อ่า รับชมภายในเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกด้านหลังกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ราวหลังคานะครับ เราติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เป็นเอกลักษณ์ในรุ่น Wildtrak นะครับ รุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ เราสามารถติดแตก เราสามารถติดตั้งแหลกบรรทุกของหรือกางเต็นท์นอนได้เลยนะครับ ในส่วนของ roll bar ก็เช่นกันนะครับ เป็นใน เป็นเฉพาะในรุ่น Wildtrak เท่านั้นที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้สวยงามแบบนี้เลย ล้อหลังนะครับ ก็เปลี่ยนให้ครบเซตนะครับ สวยงามนะครับ ช่วงล่างนะครับ หายห่วงนะครับ Ford นะครับ ออกแบบใหม่ย้ายโช้คไม่อยู่ข้างนอกแชสซีรถนะครับทำให้แต่ตัวรถเรากว้างขึ้นถึงฝั่งละ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ขับขี่ทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเราขับขี่เข้าโค้งด้วยความเร็วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองนึกภาพตามดูนะครับ อ่า สมมติเรายืนขาแคบๆแบบนี้นะครับ ตัวเราก็อาจจะโงนเงนได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเพิ่มฐานล้อหรือเราก้าวขาเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะยืนมั่นคงมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็แบบเดียวกันเลยนะครับ ที่เหยียบด้านท้ายนะครับ ก็มีมาให้เริ่มต้นตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส แล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถเหยียบแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ รับน้ำ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ไฟท้ายนะครับ กึ่ง แอล อี ดี นะครับ สวยงามแบบนี้เลย ท่านใดอยากได้ในตัวของ Full แอล อี ดี ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ก้าวเปลี่ยนยกโค้งให้เลยนะครับ ฝากระบะท้ายวิศวกรออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลย คำว่า Ranger ก็ปั๊มลงบนเนื้อกระบะให้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังภาพไปขึ้นที่หน้าจอกลางด้านหน้านะครับ ภาพคมชัดสวยงามนะครับ นอกจากมีกล้องแล้วเรายังทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังถึง สี่ จุดนะครับ ถอยหลังมั่นใจมากยิ่งขึ้นแน่นอน เวลาถอยหลังมีทั้งภาพมีทั้งเสียงเตือนตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ กระบะท้ายในรุ่น Wildtrak นะครับ ก็มีตัวช่วยผ่อนแรงหรือตัว Easy Lift ให้ด้วยนะครับ มือเดียวผ่อนแรง เบานะครับ นี่ครับตัวนี้ จะช่วยทำให้กระบะเราเบานะครับ ก็ในส่วนของกระบะ liner ในรุ่น Wildtrak เราติดตั้งให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นลอนเรียบๆแบบนี้เลย เวลาเราทำกิจกรรมหลังรถตัวนี้ไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บหลังเราสามารถนั่งหรือนอนได้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ ในรุ่น Wildtrak นะครับ ตัวนี้มีตัวแปลง outlet ให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กสามตาให้ตรงนี้นะครับ ก็เปิดพัดลมได้ตั้งเครื่องชงกาแฟ ตั้งเครื่องเขาเรียกอะไรพวกกาน้ำร้อนได้เลยนะครับ ตัวนี้อ่า ก็ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ตัวเริ่มต้นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคา หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ตัวนี้ดอกเบี้ยต่ำๆหรืออยากได้ฟรีชุดแต่งแบบนี้ เก้าจัดให้นะครับ เก้ามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะครับ ทั่วประเทศนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใน Ford Ranger Wildtrak คันนี้ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกรุ่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก้าวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก้าวจะพามาชมการรีวิวของ Ford Ranger รุ่นไหน การตกแต่งแบบไหนก็รอติดตามชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ก้าวด้วยนะครับ และเน้นย้ำอีกสักครั้งนะครับ การซื้อขายออนไลน์การทำทำธุรกรรมออนไลน์ เงินทุกบาทก้าวให้โอนเข้าบัญชีบริษัทนะครับ ไม่มีการโอนผ่านบัญชีเซลล์นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ